อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน YouTube ก็วันนี้ อธิบายเอกวาล ก็มาพูดถึง สิ่งประดิษฐ์ ตั้งแต่สมัย คิดค้นสิทธิบัตรคิดค้น อุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามาผนวกกันเป็น แรกๆเนี่ยผมคิดค้นเรื่องสเก็ตบอร์ด คือปกติสเก็ตบอร์ดเขาเนี่ยเขาจะโยกแบบนี้ ก็คือระบบเอียงระบบเลี้ยวเนี่ยเขาจะเป็นแบบซาเล้ง คำว่าเลี้ยวแบบซาเล้งเนี่ยหมายถึงว่าจุดเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็แกนเลี้ยวเขาจะเป็นแบบนี้ ก็คือในสเก็ตบอร์ดธรรมดาก็เป็นแบบนี้นะฮะ สมมติเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาล้อด้านขวาจะต้องถอยหลังนะฮะ เป็นแบบนี้ นี่นะฮะเลี้ยวขวาอันนี้คือ เลี้ยวขวาไปแล้วต่อไปเลี้ยวซ้ายเป็นแบบนี้นะฮะ ล้อด้านหลังก็กลับข้างนะฮะในสเก็ตบอร์ด แต่ถ้าในซาเล้งเนี่ย ที่เราเป็นซาเล้ง รถซาเล้งที่ขายของเก่าที่เก็บของเก่าขายเนี่ย เขาก็เช่นเดียวกันก็คือ อันนี้คือเลี้ยวซ้ายนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้แล้วอันนี้คือเลี้ยวขวา ก็ อธิบายเอกวาล ก็เรียนมาเยอะก็เลยระบบเลี้ยวมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นมุม toe in toe out เป็น camber ก็คือเลี้ยวแบบนี้ ก็คือเลี้ยวแบบนี้นะฮะไม่ได้คือเลี้ยวแบบซาเล้งเนี่ย เขาจะเลี้ยวแบบนี้นะฮะ นี่คือเลี้ยวแบบซาเล้ง แต่ของอธิบายเอกวาลที่คิดค้นสเก็ตบอร์ดเลี้ยวแบบนี้เลี้ยวแบบรถยนต์ ก็คือมีมุม camber มี toe in toe out แบบนี้นะฮะ อันนี้คือ เลี้ยวขวาอันนี้คือเลี้ยวซ้ายถ้าคุณดูจากคอมอาจจะกลับกันนะฮะต้องเข้าใจนิดนึง นี่ก็เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นถ้าเป็นในรถซาเล้งเขาจะเลี้ยวแบบนี้ ก็ นั่นแหละฮะก็เป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนตรงนั้นเนี่ยผมก็ คือตรงนี้เป็นสิทธิบัตรตัวหนึ่ง ที่จดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ไว้ ก็คือระบบเลี้ยว ในสเก็ตบอร์ดนะฮะมุม camber แล้วก็จะมี คือปกติการคิดเนี่ยเราจะคิดเป็น step เข้าไป เป็น step ว่าเราจะวาง เท้าซ้ายไว้หน้าเท้าขวาไว้หลัง ทำไมเท้าขวาเท้าซ้ายไว้หน้าเท้าขวาไว้หลัง เท้าซ้ายบังคับเยอะ มีทั้งเร่งและเบรกมีทั้งเลี้ยว มันลำบากหรือเปล่า บางท่านที่เป็นนักประดิษฐ์ แสนล้านที่ในอุดมคติของ อธิบายเอกวาลพูดถึงเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นแบบว่า เอ๊ะ เข้ามาคิดค้น เข้ามาทำวิจัย เข้ามาทำการศึกษาที่จะสร้าง สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย จะต้องวางรากฐานยังไง วางความรู้สึก วางความคิดยังไง คือแรกๆเนี่ยมันอาจจะมองมุมมองได้ยาก ว่าเราจะประดิษฐ์อะไร แล้วทำไปถึงที่ไหน แต่อธิบายเอกวาลตรงนี้ก็คือขออธิบายไว้เลยว่า คือเราจะต้องวางเป็น step ว่าการประดิษฐ์ตรงนี้สิทธิบัตรเนี่ยจะ cover ไปถึงไหน อาจจะเป็นสกูตเตอร์3ล้อก็ได้ ท้ายที่สุดเราก็มี แฮนด์ขึ้นมาก็ได้อีกรุ่นหนึ่ง เราก็จะมีระบบเลี้ยวก็คือมี2ล้อหน้ามี1ล้อหลังก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สิทธิบัตรก็จะ cover มาที่ตัวสเก็ตบอร์ด ที่เราจดสิทธิบัตร ที่อธิบายเอกวาลสิทธิบัตรไว้ คือสิทธิบัตรเนี่ยมันเป็นการวางรากฐาน ของความคิดความที่เป็นจำเพาะ ของสิทธิบัตรนั้นๆ ก็ตรงนี้ได้หนึ่งจุดนะฮะ อันนี้อธิบายไว้ แล้ว แล้วทำไมเท้าขวาไว้หลัง เท้าขวาเนี่ยเป็นเท้าที่แข็งแรงที่สุด เป็นเท้าที่มีความรู้สึก มีความถนัด เวลาเราเลี้ยวโค้งเร็วๆเนี่ย ตัวสเก็ตบอร์ดมันมี4ล้อ มันจะสะบัด เท้าขวาเนี่ยจะเป็นเท้าที่ยึด อยู่ในระนาบพื้นโลกด้วยนะ แต่แป้นกระดานไม่ได้เอียงทั้งแผ่นนะ ปกติสเก็ตบอร์ดธรรมดาเนี่ย แป้นกระดานเขาจะเอียงทั้งแผ่น แต่ของอธิบายเอกวาลไม่ได้เอียงทั้งแผ่น ก็คือเอียงเฉพาะด้านหน้า เท้าขวายืนในระนาบพื้นโลก นะฮะ ก็คือเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เท้าซ้ายนะฮะ อันนี้เท้าขวานะฮะ ยิงกันแบบนี้ แล้วก็เลี้ยว ก็คือแบบนี้ป่ะฟู่ ด้านหลังมี คือตอนแรกๆเนี่ยผมคิดค้นเลยคืออยากจะทำเป็นเฟืองท้ายเหมือนในรถยนต์ ในรถยนต์กระบะอะไรพวกเนี้ย ก็คือเฟืองท้าย เอ๊ะถ้าเราทำเฟืองท้ายเนี่ย อย่างที่หนึ่งคือสเก็ตบอร์ดเขาจะไม่มีการถอยหลัง แต่เขาจะมีตวัดกลับ หลายท่านอาจจะเคยดูในคลิปต่างๆ หรือว่าใน รายการ ของ ของทีวีทั่วไปที่ผมไปออกรายการทีวีเนี่ย ที่ผมตวัดแล้วล้มหรืออะไรต่างๆตรงนั้นเป็นแก๊กนะฮะเป็นเทคนิคการแสดง ก็ ไม่ขอพูดถึงมาก คือตลับฟรี2ล้อหลังเนี่ย มันดีตรงที่ว่า1เราไม่ได้ถอยหลัง2ก็คือ ล้อทั้งสองล็อกพร้อมกัน ตอนที่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่เราเข้าโค้งก็คือล้อมันปลด ตลับฟรี2ล้อหลังมีผลประโยชน์ยังไงจดสิทธิบัตรไว้เพื่ออะไร ตลับฟรี2ล้อหลังเนี่ยอย่างจักรยาน3ล้อเนี่ยของเขาไม่มีนะฮะเขาจะเป็นตลับฟรีเขาจะไม่มีตลับฟรีที่2ล้อหลังเขาจะมีตลับฟรีตรงกลางแล้วก็ มีการปั่นเข้ามา เท่านั้นเองเวลาเขาเข้าโค้งสาดโค้งเร็วๆเนี่ยล้อด้านในเขาจะยก แบบนี้นะฮะล้อด้านนอกก็จะตามไป ก็คือตลับฟรี2ล้อหลังผมจดสิทธิบัตรไว้เพื่อ ผมคิดได้คนแรกแล้วก็ ในหลักการเนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่า เราไม่ได้ถอยหลังเราก็วิ่งไปได้ นั่นคือ การประดิษฐ์ที่ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็ระบบตัวอื่นผมไม่อธิบายนะฮะเพราะมันลึกเกินไป ก็ในสิ่งประดิษฐ์เนี่ย ตัวเครื่องยนต์เราก็ต้องรู้กำลังม้าตัวนี้ 1.5 แรงม้าเมื่อก่อนเขาเป็น OHC valve ก็คือตัวเครื่องตัดหญ้าตรงนี้เขามียี่ห้อนะฮะเขาเป็นปีกนก เขาเป็น VHC valve หรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะ ครับต่อไปก็คือเป็นก้านกระทุ้ง ก็คือระบบวาล์วเขาเป็นก้านกระทุ้ง แล้วภาคหลังเขาก็มาเป็น OHV OHC นะฮะ ก็คือเขาเป็นสายพาน timing ตัวนี้ก็เป็นสายพานทั้ง timing ทั้งหมด แต่ว่า ความจัดจ้านของตัวนี้ก็คือสูง ผมก็เอาเครื่องยนต์ของเขามาใส่ในสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ในการจดสิทธิบัตร ก็คือผมก็ทำสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ออกไป ให้ ท่านเห็นในท้องตลาดหรือว่า เพื่อนสมาชิกหรือว่าสมาชิกแฟนคลับ ได้ซื้อไปใช้ ที่ภูเก็ตที่พัทยาที่อะไรต่างๆก็เป็นเครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะ ทำไม มันดีตรงที่ว่า torque เขาสูง แล้วก็กำลังม้า 1.5 แรงม้าผมหนัก60 กิโลกรัม ก็ใช้งานได้ดีมากครับ ก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็มีการทดเฟืองอันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัว ตัวผานตัวนี้นะฮะ ที่จะใช้ในสเก็ตบอร์ดก็คือผมก็เอาเฉพาะชุดคาร์ด ก็คือตัดออกแล้วก็ modify ใหม่เป็นชุดเกียร์ เป็นอัตราทดลงไปที่เครื่องเป็น ลงไปที่ล้อนะฮะ ก็จะเป็นตรงนั้นไป ครับ แล้วก็ทำไมต้องจดสิทธิบัตรที่เป็นรุ่นเครื่องยนต์ไปก่อน การจดสิทธิบัตรเนี่ยมันจะต้องวาง cover วาง เทคนิคกลไก ให้สูงขึ้นไปก่อน คือถ้าเราวางเทคนิคกลไกที่มันด้อยเนี่ย มันจะทำให้เรา การคิดค้นของเราเป็นสิทธิบัตรการออกแบบมากกว่าไม่ใช่สิทธิบัตรการประดิษฐ์ ตรงนี้เป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ก็เลยต้องสูงขึ้นไปอีก นะฮะ ก็ตรงนั้นก็ผ่านไป อย่างอื่นก็เป็นเรื่องรองๆก็เดี๋ยวพูดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้ว ปัจจัยการประดิษฐ์ เนี่ยเขา คือปัจจัยทุกอย่างเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า คุณเรียนศึกษามาคุณมีตัวถัง คุณรู้การรับแรง1 กิโลกรัม เท้าอยู่ด้านหน้ารับแรงที่ล้อหน้า นะฮะแต่เยื้ององศามาที่ ระยะทางประมาณ20 เซน ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีแรงกดเข้ามา แต่เท้าขวา แรงลงที่ล้อทั้งสองข้าง นะฮะซึ่งจะอยู่ได้ใน YouTube เป็นสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ถ้าท่านดูใน YouTube อาจจะเจอ นะฮะ แล้วแรงตรงนี้มันจะ support กันพอดี นะฮะแล้วก็ ทำไมจะต้อง ประดิษฐ์ คำนี้ถามมาแล้วรู้สึก เกิดความขุ่นเคืองมากทำไมจะต้องประดิษฐ์ ทำไมจะต้องประดิษฐ์หมายความว่ามันมีสิทธิบัตร การประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เราเอาการประดิษฐ์เหล่านี้ ไปใช้ในเทคโนโลยีอย่างอื่นได้ เราจดสิทธิบัตรล็อก เรื่องพวกนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็ อาจจะไปใช้ใน สกูตเตอร์ใน รถยนต์ขนาดเล็กส่วนบุคคลนะฮะส่วนบุคคลก็คือคนเดียวนะฮะ ก็ได้เช่นกันก็ตรงนั้นก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์ ต้องรู้จักเทคโนโลยีที่เราสร้างอะไรบ้าง อย่างเทคโนโลยีที่เราสร้างอย่างเงี้ย เราจะต้องรู้อะไรบ้าง ก็มีเยอะฮะ มีการปั้นแบบ มีการทำโมเดล แล้วก็มี CAD มี AutoCAD แล้วก็จะมี parametric มี drawing อะไรต่างๆ คุณต้องรู้เข้ามาตรงนั้นด้วย ก็ความรู้ค่อนข้างสูงฮะ ในการทำสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วจดสิทธิบัตร แล้วก็ ในสิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ย มันเกิดความสูญเสียหรือเปล่า มันใช้การทดลองที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เมื่อทำไปแล้วการทรงตัวเมื่อก่อนผมสมัยแรกๆเนี่ย ตอนอายุผมยังน้อยอยู่ 22 23 เนี่ย ผมใช้งานสเก็ตบอร์ด ผมจะต้องรู้ก่อนว่า เอ้ย เราจะยืนยังไงล่ะ ยืนไปแล้วเราจะล้มหรือเปล่าอะไรต่างๆ ตรงนั้นเรา ก็มีความซีเรียสเหมือนกัน แต่ว่ากฎฟิสิกส์ คือกฎที่แน่นหนามาก ทำให้ผมผ่านมาได้ เพราะว่ากฎฟิสิกส์เราก็รู้แล้วว่าเรายืนอยู่บน สิ่งที่เคลื่อนที่ เราก็ต้องโน้มตัวไปข้างหน้า นะฮะ แล้วเราก็ใช้งานสเก็ตบอร์ด ติดเครื่องยนต์ได้ หรือในฝั่งอเมริกาเขาเรียก gas skateboard หรือ motorized skateboard ในฝั่งยุโรปก็เช่นเดียวกัน ก็มีทั้งสองรุ่น ก็ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคการประดิษฐ์นะฮะ ก็นักประดิษฐ์แสนล้าน จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ